รถ EV เหมาะเป็นรถคันเดียวของที่บ้านไหม คลิปนี้มีคำตอบจากผู้ใช้รถ EV มาแล้ว 6 เดือน สวัสดีครับผมกรณ์จากช่อง มายรีวิว ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีหลายๆคนถามมาในคอมเมนต์เยอะแยะเลยนะครับ ทั้งในกลุ่มและก็ในช่องของเราว่าตอนนี้เนี่ยเราขับรถ EV มาครบ 6 เดือนแล้วเนี่ยมันเหมาะที่จะเป็นรถคันเดียวของที่บ้านไหมนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่มาถามเราเนี่ยเพราะว่า 1 คือเราใช้รถ EV เยอะ หลายคนที่ติดตามกันมาเยอะเนี่ยก็คือว่ารถของเราเนี่ยมัน 6 เดือนแล้วใช่ไหมแล้วก็ขับไป 40,000 กว่ากิโลแล้วนะครับ และผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็จะเห็นรถของเรานะ ทั้งนี่เลย ทั้งคันสีดำนิสสันอเมร่านะครับ แล้วก็คันสีขาวนะ เชฟโรเลตเทเบเซอร์นะครับ แค่นั้นไม่พอครับ เราก็ยังมีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหลัง <laughs> ทีเนี้ยผมก็จะมาบอกโดยความจริงเลยว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะกับการเป็นรถคันเดียวของที่บ้านนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าตอนที่เราออกรถ EV มาเนี่ยนะครับ เรากะว่าเราเนี่ยจะขายรถออกไป 1 คัน ก็คือไม่คันสีดำนะ ก็จะเป็นคันสีขาวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยซื้อมาเพราะว่าเรามีรถอยู่แล้ว อันนี้นะหลักคิดของเราก็คือว่าเราก็ไม่กล้าซื้อเหมือนกัน เพราะตอนนั้นมันใหม่มาก ไม่กล้าซื้อมาเป็นรถคันเดียวของที่บ้าน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าขับไปแล้วมันจะมีปัญหาอะไรไหม มันจะเสียหรือเปล่า แล้วมันจะมีปัญหาจุกจิกตามมาไหม เราจึงเลยจำเป็นจะต้องมีรถ เพื่อสำรองในการใช้งานเผื่อเวลาที่จะไปส่งลูกนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยขับรถเยอะในแต่ละวันนะครับ แต่พอใช้งานไปจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าถามผมว่าคนที่กำลังจะซื้อรถคันแรก แล้วมันจะเป็นคันเดียวของที่บ้านเนี่ยนะ ผมก็มองว่ารถ EV เนี่ยสามารถเป็นรถคันเดียวของที่บ้านได้ สาเหตุก็เพราะว่าตั้งแต่เราขับมาเนี่ยนะครับ เราไม่เคย เจอเหตุการณ์ที่รถสตาร์ทไม่ติด รถต้องเข้าอู่ซ่อมต้องยกขึ้นรถยกเป็นขวัญใจรถยกไปศูนย์อย่างเงี้ยครับ เรายังไม่เจอเหตุการณ์อย่างนั้น ยกเว้นคลิปที่เพิ่งลงไปก็คือแบตหมดกลางทาง แต่แบตหมดกลางทางแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถขับไปให้ถึงปั๊มอีกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็ถ้าจะโทษใครนะ ก็ควรจะต้องโทษเราหรือเปล่า <laughs> คนขับเลยประมาทไปหน่อยนะครับ ซึ่งตัวนี้แหละที่ผมมองว่ารถ EV เนี่ยมันเหมาะที่จะเป็นรถคันเดียวของที่บ้านได้ ก็เพราะว่า 1 คือแน่นอนแหละว่ามันประหยัดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อรถ EV มาแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายจากค่าน้ำมันนะเดือนละ 10,000 มันอาจจะเหลือแค่เดือนละ 2,000 ที่เป็นค่าไฟก็ได้ เงินแตกต่างระหว่างค่าน้ำมันกับค่าไฟเนี่ยเราอาจจะเอาไปผ่อนรถได้นะครับ ผมว่าตัวนี้มันเหมาะมาก แล้วก็ 2 ถ้าใครขับรถเยอะนะครับ ผมว่ารถ EV เนี่ยก็เหมาะแล้วก็คุ้มมาก เพราะว่ารถ EV เนี่ยค่า maintenance นะ มันก็ไม่ต้องเข้าบ่อยเหมือนรถน้ำมันนะครับ ทีนี้ถ้าเราขับรถบ่อยขับประจำนะครับ รถ EV เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เราคืนทุนได้เร็ว ถ้าไปเทียบกับรถน้ำมันนะ ซึ่งผมก็ทำคลิปที่คำนวณค่าใช้จ่ายพวกนี้ไว้เยอะแล้วนะครับ ทีนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่า เฮ้ยมันยุ่งยากอะรถ EV ฉันขี้เกียจไปชาร์จที่ปั๊มนะ หรือฉันก็ขี้เกียจจะชาร์จที่บ้านน่ะมันต้องชาร์จบ่อยชาร์จถี่แน่นอนเลย อันนี้บอกตามตรงเลยนะ จากคนที่ขับรถเยอะนะครับ 6 เดือน 40,000 กว่ากิโลเนี่ยรถคันนี้นะถ้าเราใช้ที่บ้านเนี่ยเราจะชาร์จประมาณ 3 วัน ต่อ 1 ครั้ง แล้วชาร์จที่บ้านด้วย ช่วงแรก ๆ ที่ออกรถมายังไม่ได้ติด wall charge เนี่ยนะครับเราต้องไปชาร์จที่ปั๊มนะถูกต้องก็รู้สึกว่าการไปชาร์จที่ปั๊มเนี่ยมันก็เสียเวลาชีวิตเหมือนกันนะ แต่พอมีที่ชาร์จที่บ้านแล้วเนี่ยแบตเหลือน้อยใช่ไหมครับเราเสียบปลั๊กค้างคืนไว้กึกรุ่งเช้ามาเราก็สามารถขับต่อไปได้เลย แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้เหมือนเดิมของเราเนี่ย3วันถึงจะชาร์จครั้งนะครับ หรือบางที 2 วันชาร์จครั้ง ถ้าเดินทางไกลๆกลับมาก็ชาร์จกลางคืน อันนี้สำหรับผมสะดวกมากนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่ขับรถน้อยๆนะ วันละประมาณ 50 กิโลเมตรนะครับ ไม่เกินนั้นเนี่ย โอ้ กว่าจะชาร์จก็คง 5-6 วันนู่นแหละครับ กว่าจะชาร์จทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนที่คิดว่าการชาร์จแบตมันจะทำให้เรายุ่งยากเสียเวลาชีวิตนะครับ ผมว่าอันนี้ไม่ถูกต้อง ซึ่งแรก ๆ ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ผมคิดว่าเอาละ อาจจะเสียเวลาในการชาร์จสักหน่อย แต่แลกกับค่าน้ำมันที่ลดไปนะครับ แต่พอมาใช้จริงแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันก็สะดวกดีอะไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าไปที่ปั๊มตลอดนะครับ มีที่ชาร์จที่บ้านก็สบายดีนะครับ อันนี้คือ 3 เรื่องเลยนะที่รถ EV เหมาะสำหรับที่จะเป็นรถคันเดียวของที่บ้านนะครับ แต่ว่าหลักคิดเนี่ยนะครับการที่จะใช้รถ EV เป็นคันเดียวของที่บ้านเนี่ยนะ เราใช้ BYD ATTO 3 ไง ซึ่งแน่นอนว่าไซส์ของครอบครัวผมเนี่ยครอบครัวของเรานะ My Review เนี่ยเรามี 4 คนนะ อาจจะมีแบบน้องมาบ้างเพิ่มมาเป็น 5 คน ก็คือไซส์ของเราเนี่ยก็ประมาณเดินทาง 4 คน 5 คนประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีคนเยอะกว่านั้นนะครับ อย่างครอบครัวแม่ผม สมมติว่าแม่ผมมาอยู่ที่นี่ด้วยเนี่ยEV จริงๆก็ไม่ใช่ EV นะ รถ 4 ที่นั่งมันก็ไม่เหมาะนะ มัน <laughs> ก็ต้องไป 7 ที่นั่งนะครับ แต่ว่าของ EV ตอนนี้มันออกมาแล้วไง ทั้ง Max Nut นะ ตอนนี้ที่ ออกมาเนี่ยโหน่าสนใจมากนะครับ ถ้าให้ฟันธงเลยนะสำหรับผมที่ใช้มา 6 เดือนเนี่ย ผมมองว่ารถ EV เหมาะที่จะเป็นคันเดียวของที่บ้านได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ถ้าไม่มีธุระอะไรที่จะต้องใช้รถน้ำมัน เราจะใช้รถ EV เป็นหลักเลย ไม่ว่าจะไปส่งลูกนู่นนี่นั่นนะครับ ยกเว้นว่าผมไปประชุมที่อื่นนะ แล้วก็มายจำเป็นจะต้องขับรถเหล่านี้ไปส่งลูกนะครับ รถน้ำมันเนี่ยไปส่งลูก คือถ้าใครมีไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ย มันก็ต้องมี 2 คันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเอารถไปธุระคันหนึ่งอีกคันหนึ่งก็ต้องมีเผื่อไว้ที่บ้านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้วยกันนะทำงานไปเส้นทางเดียวกัน ต้องไปรับลูกส่งลูกตอนเย็นนะครับ แล้วก็กลับบ้านพร้อมกันเนี่ย รถ EV เป็นรถคันเดียวของครอบครัวได้สบายอย่างแน่นอน Based on ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็น BYD ATTO 3 ที่เราซื้อมาใช้ในระยะเวลา 6 เดือนในตอนนี้นะครับ และทีนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าอ่ะแต่ฉันจำเป็นจะต้องมี 2 คันนี่นะ ฉันจะออก EV ทั้ง 2 คันเลยดีไหม อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆนะ แต่ส่วนมากหลายคนในกลุ่มเนี่ยเมื่อใช้รถ EV ไปแล้ว มักจะติดใจแล้วก็ <laughs> ไปออก EV มาเพิ่ม ผมเห็นหลายคนมากเลยนะ ที่ไปออก EV มาเพิ่มครับ พอใช้รถ EV คันหนึ่งไปแล้วเนี่ยเอ้ยรู้สึกติดใจก็ไปออกมาเพิ่ม เหมือนที่หลายๆคนทำคลิปมาว่า พอใช้รถ EV ไปแล้วเนี่ยก็ ไม่คิดจะขับไปที่รถน้ำมันอีกเลย แต่อันเนี้ยมันเป็นความรู้สึกของคนนะ แต่ละคนเนี่ยความรู้สึกไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย จะมา based on เอาความคิดผม หรือว่าความคิดคนอื่นก็ไม่ได้ ผมอยากให้พวกคุณได้ลองก่อนเลย ได้ลองขับดูได้ลองซื้อมาใช้ดูนะครับ เอาเป็นว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยรถ EV มันเหมาะที่จะเป็นรถคันเดียวของที่บ้าน คันแรกซื้อมาแล้วเป็น EV ได้เลย อันนี้ผมฟันธงนะครับ ทีนี้หลาย ๆ คนก็ถามว่าอ่ะไหนขอดูรถ 2 คันหน่อยเป็นอย่างไรบ้าง ให้ดูร่องรอยเลยว่าเรา ไม่ค่อยได้ขับเลยอะเราดูจากฝุ่นตัวนี้ที่กระจกอะ ปืดโห สงสารมากเลยอะ คือ อย่างคันนี้ก็จอดนานใช่ไหมจอดนานมากแล้วก็ทีเนี้ยขับแค่สัปดาห์ละ 1 วันเท่านั้นขับเพื่อไม่ให้แบตมันหมดอะมันเสียเพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้ขับไปประมาณเกือบ 2 เดือนนะมันสตาร์ทอีกทีอ้าว ต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไปนั่นหลายอย่าง คันนี้มันเป็นรถ 10 ปีแล้วล่ะเป็นคันแรกที่เราซื้อมามันก็เลยผูกพันหน่อยแต่ถามว่าพอมีรถ EV ปั๊บแล้วกลับมาใช้รถน้ำมันอีกไหมก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับมาดูคันข้างนอกก็ได้คันข้างนอกนี่อาจจะใช้บ่อยใช้บ่อยกว่าก็คือสัปดาห์หนึ่งอาจจะขับครั้งหรือ2ครั้งแต่ก็แค่นั้นนะครับมันก็ไม่ได้เยอะ ก็ เหมือนกัน <laughs> เหมือนกันก็จอดอยู่ครับนี่เห็นไหม ถ้าเราจะเห็นตรงนี้ปืดนี่ รอยฝุ่นที่มันเกาะอยู่นะครับก็สงสารเหมือนกันนะ รถที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา <laughs> นี่ ถ้าใครเห็นฝุ่นนะเราก็จะเห็นเลย เราจอดไว้นานมากจริงๆมันต้องมีผ้าคลุมแล้วอันเนี้ยก็เป็นหลักฐานชั้นดีเลยครับว่า รถ EV เนี่ยมันเป็นรถที่เราขับ อยู่ประจำแล้วก็สามารถเป็นรถคันเดียวของที่บ้านได้นะครับยังไงยังไงซะ ผมก็จำเป็นจะต้องขายรถออกไป1คันแน่นอนนะครับเพราะว่า จอดนอกบ้านไม่เกรงใจคนอื่นเลยเหรอ โชคดีที่ข้างหน้าบ้าน <laughs> เขายังไม่มาอยู่ขอบคุณด้วยนะครับแต่ยังไงก็จะระบายออกไปแล้วนะ เอาละครับนี่ก็คือความเห็นของผมนะครับก่อนจากช่อง มายรีวิว เนาะอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจทุกคนนะแต่มันก็เป็นมุมมองของผมที่มีต่อรถ EV ที่เราใช้นะครับคือตอนนี้มันก็เป็นรถใหม่อยู่ไงจะเรียกว่าอวยก็ได้ต้องรอประมาณสัก1ปีก็ได้ถ้าใครยังไม่มั่นใจนะครับรอไป1ปี2ปีก็ได้ผมก็จะรีวิวเรื่อยๆนะครับเอาละวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ